ลดน้ำหนักเยอะ อืม สวัสดีครับพศมาหรือยังไม่รู้นะ เพราะเดี๋ยว สวัสดีครับไป รอรับของนะเพราะว่าที่อะไรนะผมลืมชื่ออีกแล้วคุยกันแมปแมปอยู่ แกซื้อเตียงให้ เจ้าอ้วนแล้วก็เส้น ก็เปียกแล้วก็ ใครอ่ะลืมชื่อแล้ว อ๋อมาแล้วเหรอถึงว่าดิ พอเดี๋ยวไม่มีใครรับเพราะว่าซื้อเตียงเหล็กเขาซื้อเตียงเหล็กให้ ให้เจ้าอ้วน นะ เดี๋ยว เช้ากลับเพราะพรุ่งนี้เช้าเช้า ยังไม่รู้ว่ามีธุระยังไงเลย แต่สวัสดียังลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อพระศรีเอ่อพศมาแล้ว
เขาบอกไบร์ทไม่สบายตัวร้อนค่ะ
เหรอ อ่ะสวัสดีครับ ไม่สบายเหรอตากฝนเดินมากก็เปล่า อ๋อย่าไบมาแล้วอ๋อ อ๋อย่าเล็กมา อืม เอาเหรอ ซื้อทิฟฟี่ไปกินก่อน สบายตอบใจ อืม สวัสดีทุกท่านด้วยนะ อ๋อญาติไบร์ทเสียดายไม่ได้เจอ แสดงว่าแสดงว่ากลับแล้วสิ แต่อ่านว่าฟังนะว่า ไม่ได้ยิน
เขาบอกว่าหนีช่อง
พูดดังๆลูก
คุณ หนีช่องทุกคนมาหาพี่ตั้ม
อ๋อ ไปดูช่องดูก่อนก็ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูย้อนหลังเอา
เขาบอกน้องไบร์ทกินยาดีขึ้นแล้วตอนนี้อยู่ ช่องทนายด้วยกัน
อ๋อ อยู่ช่องอะไรนะ
ช่องทนาย
แต่พูดดังๆเสียง
ช่องทนาย
พูดในลำคอพูดเสียงในลำคอ
เขาบอกว่าครอบครัวน้องไบร์ทน่ารักมากอบอุ่นแวะเวียนมาหาตลอด อยากให้น้องหายไวๆ
เพราะว่าทีแรกเขาว่าจะมาวัน วันวันวันจันทร์มาวันพุธอะไรประมาณนี้นะ
เขาบอกว่ากำลังไปรับเตียงที่ไหนคะ
ไม่เดี๋ยวของเขามาส่งครับของเขามาส่งนะพี่เขาบอกว่า ให้มาส่งวันวันนั้นเขาจะมาส่งเที่ยวหนึ่งแล้วโทรมาแล้วผมไม่ได้รับ นะครับก็ไปรับที่บ้านพี่หมอนั่นแหละนะ ไปรอรับเตียงเพราะเดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาให้ใครบ้างอะไรประมาณนี้นะ เออ เพราะว่าพี่พี่อะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วคุยแมปแกแมปแมปอยู่เนี่ย แต่อ่าพี่ก็ซื้อให้เจ้าอ้วน เพราะว่าดูเจ้าอ้วนนอนแล้วนอนเตียงบุบ แกก็สงสารเจ้าอ้วนน่ะเจ้าอ้วนที่กระดึบกระดึบกระดึบ ก็ซื้อให้เจ้าอ้วนเตียงหลังหนึ่งให้เปียกหลังหนึ่งให้ อ่าเส้นหลังหนึ่ง ซื้อห้าหรือหกหลังเนี่ยเตียงอ่ะนะ วันนั้นโทรโทรมาแล้วผมไม่ได้รับ
เขาบอกวันพุธแม่ไบร์ทจะมาครับวันนี้ฝั่งพ่อ
อ๋อใช่ใช่แม่ไบร์ทจะมาวันพุธจริงๆแม่ไบร์ทจะมาวันจันทร์นั่นแหละ เปิดว่าวันจันทร์ผมมีธุระเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ต้องตีรถกลับกรุงเทพอีก
ย่าน้องไบร์ทอยากทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเด็กค่ะ
อืม
เขาบอกว่าน้องไบร์ทกินข้าวจานเดียว
ก็ดีแล้วนะดีแล้วนะเพราะว่า เอ่อญาติพี่น้องเขา เมื่อก่อนเนี่ยก็คือ ไบร์ทก็จะออกแนวที่แบบลั้นๆหน่อยนะ เอ่อตอนที่เล่นน่ะประมาณเนี้ย ก็จะพูดไม่หยุด เดี๋ยวนี้พอดีขึ้นแล้วเห็นญาติเขาดีใจเราก็ดีใจด้วยนะ
บอกพี่ตั้มไปหาน้องไบร์ทไหมครับ
ผมจะเอ่อ ผมไปเพชรบุรีนะฮะ
อะไร ลูกไบร์ทรอพี่ตั้มไม่ยิ้มเลยซึม
ไม่สบายเหรอมั้งป่วย
เขาบอกว่า ไบร์ทบอกว่าถ้าพ่อตั้มไม่กลับจะจะไม่กลับบ้าน
อืม
วันนี้ญาติฝ่ายพ่อมาเยี่ยมน้องไบร์ทน้องพูดรู้เรื่องค่ะ
อ๋อ เพราะว่าญาติพี่น้องของไบร์ทเนี่ยเขาดูกันหมดนะ พี่ป้าน้าอาลุงหรือญาติฝ่ายไหนเพราะว่าตอนที่ไบร์ทป่วยเนี่ยป่วยป่วยมาหลายปีจัดนะ แล้วญาติพี่น้องเขาจะดูตลอดนะเขาดูตลอดแทบทุกคนนะเขาก็จะดูตามทุกช่อง เขาจะดูการเปลี่ยนแปลงของของลูกๆหลานๆเขาเนี่ย ทุกๆช่องแหละครับ ผมถึงได้บอกว่า เวลาญาติเขาเขา โทรมาคุยกับเราเนี่ย อันไหนที่เด็ก มันดื้อเขาเขาอนุญาตให้เราแบบ ให้สอนลูกหลานเขาเลยนะ นะทำทำอะไรเขาไม่ว่าหรอกนะอนุญาต พอพอเราเรา เราพูดเราทำไปมันก็จะมีประเภทที่แบบ ไอ้ที่ไม่พอใจอะนะที่พวกป่วยป่วย เอฟ ซี ป่วยประเภทที่ เขาเรียกอะไรอ่ะพวกอคติกับเด็กอ่ะ นะก็จะทำเป็นเรื่องเยอะแบบโอ้โหไปว่าเด็กไปบูลลี่เด็กอะไร ประมาณนั้นแหละ ทั้งที่เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้นะไม่ไม่ใช่ส่วนไม่ใช่ เอฟ ซี นะ จะใช้ว่าคนคนป่วนกันดีกว่าพวกป่วนพวกโลกสวยอ่ะ เอาน้องเขามาถ่ายทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย นะแล้วมาดูพอดูปุ๊บก็รับไม่ได้ซะอีกแล้วแต่จริงๆพี่น้องเขาอะแต่ละคนอะไบร์ทเนี่ยเขาดูกันทั้งบ้าน แม่เขาก็โทรมาคุย อ่าประจำแล้วก็ญาติพี่น้องคนอื่นเขาก็โทรมาคุยประจำนะฮะ เขาก็บอกอนุญาตให้ตามสอนเลยเขาดูอยู่นะครับอันไหนถ้ามันเกินน่ะไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเขาก็มามาตำหนิเองแหละ ในขณะที่พ่อแม่พี่น้องเขา ดีใจว่าลูกเขาดีขึ้นกับมีแต่พวก ป่วยอะนะเอาน้องไบร์ทไปว่าช่องนั่นนั่งอ่า หรือไปดูแลบางทีก็ ทำไมไม่ไปกินข้าวโรงอาหารเหมือนชาวบ้านเขาเอา คนที่ไม่ได้ถ่ายหลายคน ที่ไปที่มากินข้าวร้านนี้หลายคนนะ และอีกอย่างร้านอาหารคำว่าร้านอาหาร นะ ใครมีตังก็กินนะ เอฟ ซี แต่ละคนเขามีเงินกันนะครับ แต่จะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ของเขา ก็จะมีแต่เรื่อง แบบแบบเนี้ยแบบแบบ คือสงสัย เรื่องชาวบ้านเขาอะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนเหมือนประมาณว่า ทำไมต้องมาเอาใจน้องทำไมเขาดื่น มันเยอะไปหมด
เขาบอกว่า ไบร์ทเตรียมเก็บกระเป๋าแล้วเขาบอกว่าพ่อตั้มไม่กลับเขาจะกลับบ้านเลย
อืม
เขาบอกเขาจะพี่ไบร์ทจะขายทองตามหาพ่อตั้ม
ฮะ
เขาบอกว่าพี่ไบร์ทจะขายทองตามหาพ่อตั้ม
อืม ตั้งสิบบาทเชียวนะนะไบร์ท ไม่ใช่ทองหนักสิบบาทนะ <laughs> ซื้อต่อเข้ามา สิบบาท ค่าทุบแพงแพงกว่าสร้อยอีก
เขาบอกใช่ใช่เห็นไบร์ทเตรียมกระเป๋าแล้ว
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักก็จะประมาณสองชั่วโมงก็ถึงเพชรนะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ที่รักน้องไบร์ทหลายคนอยู่ แล้วก็พี่ผมลืมชื่อจริงๆเลยติดที่ปาก แกก็บอกว่าลองไปไปรับเตียงด้วยไปรับเตียงด้วยนะ จริงๆคนอื่นเขาว่าก็รับได้อยู่นะแล้วก็โทรหาตุ๊กติ๊กก็ไม่รับด้วย ตุ๊กติ๊กก็คงไลฟ์สดอยู่นะ เออเพราะว่าก็จะมีเตียงน้อง เจ้าไบร์ทเจ้า มีเตียงไบร์ทเตียงเส้นเตียงอ่าเจ้าอ้วนนะแต่ว่าที่มาก็คือของเจ้าอ้วน พี่เขาดูในในในช่องอยู่ว่า ไอ้น้องอ้วนเนี่ย มันน่าสงสารอยู่ตัวน้ำหนักเยอะ ต้องมานอนกับพื้นอะไรประมาณเนี้ยนะ
เขาบอกว่าสองพศมาถึงแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ แต่ไม่ทันแล้วแหละแต่ก็ก็เขายังอยู่นะหลวงพี่ยังอยู่แหละ เขาเลี้ยงข้าวเพลงกันอยู่นะเขาก็ดูกันอยู่ในป่านนี้ นะ เมื่อกี้โทรคุยกับพี่หมอเขาแล้วเขาก็ บอกว่าพศมาถึงแล้ว ทีแรกจะบอกว่าไปเออจะบอกว่าจะออกมาเช้านะแล้วเมื่อคืนผมก็ วนไปวนมาเลยเดี๋ยวไปวันวันอังคารวันวันอังคารทีเดียวดีกว่า นะ เมื่อเช้าก็มี คุณพี่หลายคนอยู่นั่นแหละแกก็ ประมาณว่า แกก็เป็นห่วงไปนะแล้วก็บอกว่าจริงๆไม่มีอะไรหรอกนะน้องก็ เขาก็เป็นห่วงน้องจะ
ลูกสาวพี่ตั้มเป็นสาวหล่อแน่ๆเลย
อะไรนะ
ลูกสาวพี่ตั้มเป็นสาวหล่อแน่ๆเลย
เป็นหรือเปล่าบอก
ไม่เป็นค่ะ
<coughs> คือลูกสาวเขาจะไว้ผมยาวมาตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กเลยแหละนะฮะแล้วพอมาจะตัดผมสั้นก็คือ สบายหัวแล้วมั้งครับ อะไรอ่ะ
สงสารอ้วนจริงๆค่ะพี่ตั้ม
อ่าใช่ แล้วเห็นเมื่อวานดูอยู่นะเมื่อวานดูอยู่ เสื้อผ้า อ่าเขาเอามาให้อ้วนแล้วใส่ได้ดีใจนะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกนะ เอฟ ซี เขาเขาบอกแล้วว่า ให้ รอรับของน้องอ้วนเขาด้วยนะครับ เออให้รอรับของน้องอ้วนเขาด้วยจะมีอีกสองสามท่านนะที่ส่งเสื้อผ้าชุดใหญ่ๆมาให้ นะ
เขาบอกพ่อไบร์ทมาแล้วน้องสาวไบร์ทก็มา
เอาเหรอ อืม ก็เพราะว่าเอ่อบะเออแสดงว่า คือแม่แม่ไบร์ทเนี่ย เขา เขาเขาแยกทางกับพ่อพ่อของไบร์ทเนี่ยมานานมากนะนานมากแล้วคราวนั้นที่ เออคือพ่อเขาก็รู้เรื่องอยู่นะเรื่องแบบอ่าที่ที่ลูกตัวเองรักษาอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอ พอมีคลิปที่ ที่น้องเขาแบบ hurt อ่ะ แล้วร้องไห้แล้วมากอด แม่เขาก็เลยส่งคลิปไปให้ให้ให้พ่อไบร์ทเนี่ยเขาดู อะไรประมาณนั้นน่ะเออ ซึ่งซึ่งเขาแยกทางไปแล้วไบร์ทจะอยู่กับแม่ นะไบร์ทจะอยู่กับแม่นะ ไม่ใช่ อ๋อเหรอ ไม่ใช่หมายถึงพี่ตั้มอ๋อ <laughs> ผมนึกว่าพ่อผมมา อ๋อ แหมเล่าซะยาวเลยลูกสาวก็ไม่เบรกเลยบอกให้อ่านอ่านได้ด้วย
ตาลาย
เป็นตุเป็นตะไปเลยทีนี้
เขาบอกญาติตาไบร์ทมาถามหาพี่ตั้มด้วย
อืม จะมาตบหน้าผมหรือเปล่าไม่รู้ หาตัวตั้งนานแล้ว พอเจอพัว ยังไม่ได้กินข้าวเลยเช้ามา เช้ามาเชื่อไหมผมรับโทรศัพท์รับโทรศัพท์รับไลน์ เชื่อไหมว่าเช้ามาผมรับโทรศัพท์กับรับไลน์ ข้อความไม่ได้อ่านอีกเยอะหลายข้อความอยู่นะ
เขาบอกไปไหนพี่ตั้ม
ไป เพชรบุรีครับ
ไบร์ทคิดถึงพ่อตั้ม
แล้วเดี๋ยวเช้าเช้าเช้ากลับเพราะเช้ามามาทำธุระ ที่กรุงเทพ นะ เดี๋ยวรอรอเขาโทรมาก่อนเขายังไงจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือยังไง
อีกนานไหมคะกว่าจะถึง
มันชั่วโมงสองชั่วโมงแหละ รถเยอะ
เก็บทองไว้กินหมูหันพี่ตั้ม
อะไรนะ
เก็บทอง เก็บท้องไว้กินหมูหัน
อ๋อ หมูหัน เมื่อวานเมื่อวานนั้น เอ เอฟ ซี เขาบอกว่า อ่าซื้อของมาเลี้ยงให้อ่าน้องแหลมหน่อยนะวันเกิด นะฮะ แหลมเขาบอกว่าเล่นหมูหันดีกว่า อ่าประมาณนั้น ก็เลยสั่งหมูหันมาโอ้ตัวใหญ่ สามพันห้า ตัวเบ้อเริ่มเลย อร่อย แต่ผมอยากกินไอ้หมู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 ย่างเมืองตรังอ่ะ มันแถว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 เพชรบุรีแถวกรุงเทพมีขายป่ะไม่รู้ ชอบ หอมดี
เขาบอกว่าไบร์ทนั่งรอพ่อตั้มอยู่หน้าบ้านแล้ว
อืม ปกตินอนแล้วเนี่ยป่านเนี้ยนะเพราะว่ามาแรกๆนี่จะเดินสับตีนแตกเลยใบ
เขาบอกว่าทันไบร์ทประกวดร้องเพลงไหม
เขาประกวดร้องเย็นไม่ใช่เหรอ
พี่ตั้มยังขายปลาสลิดอยู่ไหมคะ
ต้องถามลูกสาวเอานะ มีเวลาไปส่งหรือเปล่า
น้องไบร์ทตัวร้อนค่ะ
เสร็จ
ถึงตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ถึง บางพลีใหญ่
เวลาพี่ตั้มไปข้างนอกสามารถเอาไบร์ทไปด้วยได้ไหมคะ
ก็เอาไปได้แต่ว่า คือ เราไม่อยากให้ออกไปข้างนอกนะถ้าออกไปข้างนอกปุ๊บ เผื่อ คือน้องเขาป่วยเรายังไม่รู้ไง เออเผื่อน้องเขาวิ่งไปไหนแล้วไม่ทันนะ ไบค์เกียร์สี่นะเกียร์ห้าเกียร์หก ไม่ใช่เกียร์สี่นะเกียร์ห้าเกียร์หกเลยเขาอะ จำได้ไหมแบบแบบเบิร์ดอะ ที่พาไปซื้อเอ่อพิซซ่า คุยกันดีๆแท้ๆหันหลังไปกดตังค์ ไปเลยวิ่งไปเลยอย่างเงี้ยเราเราไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว กลายเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวซวยอีก
น้องกระแตอยู่ชั้นไหนคะ อยู่มสองค่ะ พี่ตั้มไปห้างไหมคะวันนี้
ไม่ได้ไปห้างครับ ไปเอาเตียงไปรอรับเตียง ที่ ที่อะไรเนี่ยผม นึกไม่ออกนั่งนึกอยู่ เขาสั่งเตียงมาให้ให้กับน้องๆนั่นแหละ ให้กับเจ้าอ้วน นะเขาสั่งมาแล้ววันนั้นโทรมาผมไม่ได้รับ ผมไม่ได้รับสายแกก็ แกส่งของมาจากใน ผมจำไม่ได้จริงๆเนี่ยนะ แล้วเมื่อเช้าก็โทรมาอีกก็ โทรหาตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กก็ไม่รับไลน์ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเวลามาส่งของอ่ะมัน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 เป็นแบบ ไอ้ไอ้อย่างที่ต้องมีเบอร์โทรศัพท์รับของกับไม่มีเบอร์โทรศัพท์รับของไง นะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ไปปุ๊บเดี๋ยวก็ไม่รู้อีกว่าของใครเพราะเขาไม่ได้ระบุ เขาไม่ระบุชื่อ เขาไม่ได้ระบุชื่อไว้ไงเลยไม่รู้ว่าเป็นของใคร นะฮะแต่แต่เราจะรู้ว่าเขามาให้ใคร เพราะว่าพี่เขาคุยกันว่าจะเอาอะไรมาอ่าอยากได้เตียงให้น้องอ้วน นะเพราะว่าน้องอ้วนน่ะแกก็ ค่อนข้างจะ
เขาบอกว่าพี่ตั้มบอก
ดูดูแล้วน่าสงสารอ่ะ
ที่บ้านกำลังถวายเพล
อ๋อโอเค เขาถวายพระอยู่ โอเคเดี๋ยวไม่ว่ากันนะเราไปดูตามดูช่องทนายไพศาลช่องตุ๊กติ๊กช่องพี่หมอปลาดีกว่านะเขากำลังถวายพระเพลอยู่นะครับเดี๋ยวผมกำลังไปเพชรบุรีนั่นแหละนะ ไอ้ขับไปไม่ทันแล้วล่ะนะ เดี๋ยวยังไงก็ว่ากันใหม่นะครับกำลังขับรถอยู่ด้วยนะมันก็เดี๋ยวอันตรายนะครับยังไงว่ากันใหม่นะครับ